สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงความรักนะคะ ของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 24 กรกฎาคมนะคะ ถึง 23 สิงหาคมนะ เป็นการดูดวงความรักนะคะ ในช่วงครึ่งแรกของเดือนมีนาคม คือวันที่ 1 ถึง 15 มีนาคมนะคะ และอย่างที่แอนย้ำทุกคลิปสำหรับชาวสิงห์และชาวส่องนะคะ การจัดทำคลิปแบบนี้เนี่ยมันเป็นการดูดวงโดยรวมนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่การกระทำของคุณจะสลับกับการกระทำของเขา คือไพ่สลับกันเป็น vice versa อย่างนี้เกิดขึ้นได้นะคะ หรือว่าพอเข้ามาดูแล้วจะรู้สึกตรงมากตรงน้อยไม่ตรงเลยเกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นอยากให้เข้ามารับชมไว้เพื่อความบันเทิงนะคะ อย่าเอาไปอินหรือเอาไปเครียดเอาไปตัดสินใจอะไรในชีวิตจริงนะ เพราะว่านี่ไม่ใช่ดวงส่วนตัวของคนหรือของใคร แต่ว่ามันเป็นดวงทั่วไปเป็น general นะคะ โอเคสำหรับชาวสิงห์นะคะ ในช่วงครึ่งแรกของเดือนมีนาคมสำหรับชาวสิงห์บางท่านนะคะ ตอนนี้คุณรู้สึกกังวลคิดมากกลุ้มใจ นะคะ คุณรู้สึกว่า คุณเหนื่อยกับสภาพที่คุณเป็นอยู่ตอนนี้นะคะ คุณอยากจะหยุดความรู้สึกนี้แหละ แต่ว่าคุณก็หยุดไม่ได้นะ คุณพยายามแล้วนะคะ ที่จะป้องกันตัวเอง ที่จะปกป้องตัวเองนะ แต่ว่ามันก็ยังไม่ได้ผลเท่าที่ควรนะคะ สำหรับ คนที่จากคุณไปเนี่ย เขาทิ้งบาดแผลไว้ให้คุณพอสมควรสำหรับความรักครั้งนี้ของชาวสิงห์นะ ความรู้สึกของแอนที่ได้จากไพ่คือ คุณ ค่อนข้างจะแย่นะคะ มันเป็นความรู้สึกที่หน่วงอะนะ ชาวสิงห์บางท่านคงจะเพิ่งเจอแผลสด แผลใหม่ ไฟไหม้น้ำร้อนลวกกันมาเลยทีเดียวนะคะ คือ เขาอาจจะไม่ได้แค่เดินจากไป เฉยๆ แต่เขาอาจจะทิ้งภาระอะไรบางอย่างไว้ให้คุณแบกด้วยอะนะ มันทำให้คุณรู้สึกกลุ้มและรู้สึกเครียด หรือว่าบางท่านเนี่ย เขาอาจจะเป็นคนที่คุณคาดหวังว่า จะมีความสัมพันธ์ที่ก้าวหน้านะคะ มีความสัมพันธ์ที่จริงจังมั่นคงไปด้วยกันนะคะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาต้องจากไปแล้ว การจากไปของบางคู่เนี่ยมันเป็นการจากไปด้วยเหตุผลที่คุณสุดจะทัดทานเขาไว้ได้อะนะ มันเป็นการจบกันด้วยเหตุผล มันเป็นการจบกันด้วยความจำเป็นต้องจบจริงๆ แล้วมันยื้อไว้ไม่ได้อีกแล้ว อย่างนั้นน่ะนะคะ มันทำให้คุณรู้สึกเจ็บปวดแล้วก็คิดมาก แต่ว่าคุณทำอะไรไม่ได้ คุณได้แต่อยู่กับความคิดนะ แต่ทีนี้ไพ่ที่แอนเห็นเนี่ยนะคะ ถามว่าเขาคนนั้นเขาลืมคุณหรือยังเขาก็ยังไม่ลืมหรอก เขาก็คือคิงถือถ้วยเขาก็ยังเต็มไปด้วยความรู้สึกนะคะ เพียงแต่ตอนนี้เขาทำอะไรไม่ได้นะเขาทำอะไรไม่ได้กับเหตุการณ์นี้เขาทำอะไรไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นเขาถึงต้องเลือกที่จะเดินจากไปนะคะ มันเป็นทางออกเดียวแล้วนะที่เขาจะสามารถ จัดการกับตรงนี้ได้นะ หลังจากพูดคุยกันด้วยเหตุด้วยผลนะคะ บางคู่คืออย่างที่แอนบอกจบกันด้วยเหตุผลจริงๆ พวกคุณคุยกันแล้วแล้วมันเป็นทางออกเดียวนะคะ อย่างเช่นคู่สามีภรรยาที่มันถึงจุดหนึ่งที่ พวกคุณก็คุยกันแล้วว่าคงจะต้องจบลงที่การหย่าร้างนะคะ มันเป็นการพูดคุยกันด้วยเหตุผลน่ะ ถึงแม้ว่ามันจะทำให้คุณเสียใจและเขาเองก็ไม่ใช่ไม่รู้สึกนะคะ เขาเองก็ยังคงรู้สึก เพียงแต่ว่า มันเป็นความรู้สึกที่ ทำอะไรไม่ได้นะคะ ก็ได้แต่คิดนะ เป็น The Moon อยู่ตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย 6ถ้วยที่อยู่ตรงนี้คือคุณต้องปล่อยแล้วนะ ชาวราศีสิงห์นะคะ คุณต้องปล่อย คุณต้องเลิกคิดนะคะ เลิกคิดถึงมันนะเลิกคิดถึงอดีต เลิกเจ็บกับอดีตนะคะ คุณต้องปล่อยมันไปได้แล้ว ความรู้สึกของแอนตอนนี้คือ คุณต้องปล่อยความรักครั้งนี้ไป ปล่อยเรื่องราวในครั้งนี้ไปสักที นะคะ เพื่อที่คุณจะได้ move on แล้วคุณจะได้เริ่มใหม่นะ คุณจะได้ก้าวไปสู่โลกใบใหม่ของคุณจริงๆนะคะ ตรงนี้เนี่ย มันอาจจะยังไม่ใช่โลกที่เหมาะสมกับเรานะ อยากให้ชาวสิงห์คิดแบบนี้นะคะ มันอาจจะมีโลกอื่นที่รอเราอยู่นะ โลกใบใหม่ที่สดใสกว่านี้ที่รอให้เราก้าวออกไปค้นพบนะคะ ในเมื่อเขาเองก็ยังก้าวออกไปได้นะ เราเองก็ต้องเริ่มต้นใหม่ให้ได้นะคะ อย่าติดกับวันที่ดีเก่าๆ อย่าอยู่กับความคุ้นเคยเก่าๆนะ อย่าให้วันคืนที่ดีเก่าๆมันทำร้ายนะคะ ยังไงชาวสิงห์ก็เอาใจช่วยชาวสิงห์นะคะ ความรู้สึกที่แอนได้รับตอนนี้แอนเข้าใจคุณแหละว่า ถ้าแผลใหม่เนี่ยมันก็ยังเจ็บเนาะ มันก็ยังยากนะคะ แต่เชื่อว่าคุณทำได้ค่ะ ชาวสิงห์นะคะ ด้วยลักษณะของชาวธาตุไฟที่เข้มแข็งอยู่แล้วนะคะ โอเค แล้วยังไงเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ